ไปด่าเนี่ย ไปด่ารัก
นั่งคู่กัน ลุก
สายตาน่ากลัวมากไม่อยากถ่ายต่อ
ทำไมบ่าย
เหมือนมองเหมือนมอง
มองมองแบบ
เราเป็นวิญญาณกันใช่ไหม
เราอ่ะอยากลุยแล้วแหละ
มันเห็นแต่มันแบบ
ถ่ายให้ไหม ถ่ายให้ไหมพี่ พี่ได้ เชิญ แค่กดเรื่องเนี่ยกดแล้ว อยู่ไหนวะหาไม่เจอ อ่ะซูมออก แล้วแกฉันซูมออกก่อน อะไรวะ
อะไรฉากคุณในน้ำเนี่ย
ว่ามันต้อง
ที่แบบ
มาเลยครับอ่ะไปกันเลยครับ
อืมติ๊ก โอเคไป
เป่าข้าอยู่ไหน เมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะคชาส่งสายตาข้างหาเรา เราแค่แอบถ่ายเอง
มอง
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
เป็นสายตาที่ไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่
ก็คือตรงนั้นที่ยืนอยู่คนเดียว อาฆาตมาก
ถามดิ
ตบมือเข้าเนอะ
ปรบมือเข้าไม่มีเพลง
โอเคค่ะ
แบบแม่งหมด แบบกระพริบแล้วอ่ะ
พร้อมไหมครับ
ไม่ต้องขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนะ
อ่า
เข้าเข้ามิ้นเลย
เข้ามินเลยเนอะเย่ก่อนปะ เย่ค่ะ
เข้า
เย่ก่อนแล้ว
ปรบมือเข้านะ
ไม่ต้องไม่ต้องขอต้อนรับ เข้าไม่มินเลยเข้า
ปรบมือเข้าเข้ามิ้นนะครับมาเทปมา เทปมา
ไม่ได้มันเครียดทั้งคู่ จริงจังมากมันจะมีความที่แบบว่าไม่รัก
พี่ฝ้าย
ก็เลยไงก็เลยเปิดเพลง
เกลียด
เดี๋ยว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 เต่ายาว
ฮะ
คอเลยเหรอหน้าหน้า
ขอยีราฟได้ป่ะยีราฟยีราฟ
คอใหญ่
อย่าอย่าไม่
เขาไม่บอกวันนี้เขาไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเขา
เก่ง
ก็ไม่ดีกว่าไม่ถ่ายคลิปนะงั้นอ่ะ ไอ้ยาน่ารักแอบดู
ห้า
กดโทรศัพท์
สี่สามสอง
เย้ เอาละค่ะและผลสรุปของ mission เจ๋งปะให้ทายของเราเนี่ย คนที่สามารถทายว่าใครเนี่ยจะชนะได้มากที่สุด แล้วได้รับบทลงโทษน้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือ พี่ฝ้ายโมโม่แล้วก็ไม้นั่นเอง เก่งมากๆเลยสามารถทายถูกนะว่าใครจะชนะได้มากที่สุด แล้วก็โดนบทลงโทษไปแค่หนึ่งอย่างเองส่วนแขกรับเชิญของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เต๋ากับคชาเนี่ยเรียกได้ว่าเหมารวมมันเลยโดนบทลงโทษได้มากเท่ากันเลยนะ คนละสี่บทลงโทษอะ เยอะเยี่ยมมากเลย เออ อ่ะ
ถามก่อนเลยว่าเอ่อทั้งทั้ง
ห้าคน
เดี๋ยวมาถึงก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า รู้สึกยังไงบ้างได้มาเล่น mission ใน Strawberry Cheesecake แบบนี้ได้กับสาวๆด้วย
เป็นไงบ้างคะคชาก่อนนะ
นอกผมนะครับเคยดูรายการนี้เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนสิ
เคยเห็นหนูปะคะ เคยเห็นหนูในรายการไหมอ่ะ
ไปที่ขอนแก่น ไปอยู่แถวไหน ดีครับมาเล่น mission ในวันนี้
ค่ะ
ก็
คิดว่ามันแบบว่า โหดไหม mission รายการของเรา
วันนี้ผมเจอมาแล้ว
อ๋อ
แต่สนุกดีครับ
สนุกดีนะคะ และเต่าล่ะคะ
สนุกครับแล้วก็ได้แกล้งเพื่อนด้วยแล้วก็แกล้ง น้องๆด้วย
สะใจจนได้แกล้งเพื่อน
แล้วเราก็โดนทำโทษเยอะด้วย เชียร์ทีมไหนแพ้ตลอด
อ่า อ่ะมาถึงพี่โคมค่ะพี่โคมปะการัง
ก็ไม่นึกนะครับว่ารายการที่มีแบบ สาวๆน่ารักอย่างนี้จะมีเกมอะไรแบบประหลาดประหลาดๆเพราะปกติเล่นแนวนี้
อ๋อไม่ใช่ค่ะ พอพี่โคมมาเขาเลยเลือกเกมประหลาดให้มาเข้าแข่งขัน
อ๋อเป็นเพราะผม
พี่นี่เองอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะน้องอาร์มน้องอาร์มเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็เหนื่อย
เหนื่อย
โดนตลอดเลย
ได้โอ้โหนี่โดนลงโทษเยอะ
ก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกดี
ค่ะ มาพัตเตอร์บ้าง
สนุกครับเหนื่อยเหมือนที่อาร์มพูดนะก็โดนลงโทษเยอะดี รู้จักพี่เยอะขึ้นนะครับ
อ่า โอเคค่ะ
แต่ละคนก่อนเลยว่าชอบ mission ไหนมากที่สุดค่ะ
เออชอบ mission ไหน เราแข่งมาหก mission เนี่ยชอบอันไหนมากที่สุด
เราแข่งอะไรบ้างวะ
ลืม
ตอนนี้สมองเบลอแล้ว
นี่ไงอันแรกอะไรนะ
อันแรกงับมัชเมลโล่
เออใช่ใช่ชอบไหมชอบไหมมันดูยาก
มันดูยากไปครับ
ชอบเหรอ และ
ชอบไหม
ชอบอันไหนคะ
ชอบที่อาร์มไปกัดเปลือกส้ม
อันนั้นเจ๋งเนาะอาร์มเก่งมากคือขนาดดัดฟันนะ แต่สามารถปอกส้มออกมาได้
ช่วยไงพี่
เอาเหล็กด้วย แล้วพี่โคมพี่โคมชอบอะไร
ก็ชอบส้ม
ชอบส้ม
ส้มนี่ชอบ mission ส้มหรือชอบคนชื่อส้ม
ชอบชอบ mission ส้ม
อ่ะไม่ชอบคุณเราคุณหมอเห็นพี่ก็แบบว่า
อันนั้นมันไปมันไปเองไปของมันเอง
อ๋อ
น้องอาร์มอ่ะน้องอาร์มชอบ
ส้มครับ
ส้มเออส่วนใหญ่คนชอบส้มนะแล้วพัตเตอร์ล่ะ
ชอบ
ชอบพี่มิ้นเล่นเองเล่นเองด้วย
ไม่ชอบโดดเชือกเหรอไม่ชอบโดดเชือกเหรอ
ชอบซูโม่ อ๋ออยากใส่ไหม นึกว่าอยากใส่
ผ้าน่าจะร้อน
อ๋อใช่ ก็แต่ละคนนะก็เก่งมากๆเลยสามารถเล่น mission แล้วก็ผ่านบทลงโทษของเราไปได้อ่ะตบมือให้หน่อย
ให้ทุกคนนะคะฝากผลงานแล้วก็แฟนเพจให้กับเพื่อนๆทางบ้านด้วยค่ะ
อ่าเน็ตไอดอลของเราเลยค่ะ
ก็ยังไงฝากเพจด้วยกันครับช่วงนี้ตัวปลอมเยอะหน่อย
อ่า
ครับเพจก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ครับ com slash พรพิพัฒน์ครับ P R O N P I P H A T S C ครับ
อ๋อต้องเพจนี้เท่านั้นที่เป็นของแท้ใช่ไหมคะอ่า
Socialcam ชื่ออะไร
Socialcam ชื่อพัตเตอร์ครับ P L U S T O R ครับ ชื่อนี้ชื่อเดียวหาได้ทุกโซเชียลครับ
อ่า ใครเป็นแฟนคลับอยากติดตามน้องพัตเตอร์ก็เข้าไปที่ลิงก์อย่างที่น้องพัตเตอร์บอกได้นะคะ มาน้องอาร์มบ้าง
ของอาร์มนะครับก็ถ้าเกิดเป็น Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็ search ไปว่าอาร์มชัยน้อยนะครับ A R M C H A I N I นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเพจเนี่ยเพิ่ม F C ข้างหลังไป
อ๋อ
ครับส่วนเป็น Socialcam ก็อาร์มชัยน้อยครับ
ทำไมต้องอาร์มชายน้อยอ่ะ
รอจังหวะเล่นมานาน
นี่คิดมาจากบ้าน อ๋อรอรอรอมานาน
อ่ามีครับก็อันเนี้ยนานแล้วคืออาร์มเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจชอบใช้เพื่อนอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเลยหาว่าเออมึงเป็นง่อยเหรอ เป็นน้อยเหรอ
อ๋อ
เออชอบเอามาตั้ง
พี่พี่โคมก็มีสิทธิ์นะมีมีส่วนอ่ะแล้วของพี่โคมมี Facebook Fanpage Socialcam อะไรบอกเขาไปให้หมดเลยค่ะ
ก็มีมี Facebook นะก็ search ว่าพี่โคมปะการัง
พี่โคม
พี่โคมปะการัง
อ่า
อ่ะถ้า อะไรนะ YouTube ดิ ถ้า YouTube ก็ search ว่าโคพิการังภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ทำไมมันต้องทำให้ยาก
มี Socialcam อย่างเขาไหมคะ
ไม่มีครับ
มีลง YouTube เลย
ใช่ใช่ เออนั่นแหละ ก็มี Facebook กับ YouTube มาที่ติดตาม
อ๋อสองอย่าง
ได้ครับ
และถ้าทางอื่นก็เขียนจดหมาย
อ่าก็เป็นโทรเลขอะไร
อ่ะแล้วก็มาถึงสองหนุ่ม เอ เอฟ แปด ของเรานะคะ
ครับ
ให้ฝากผลงานเลยละกันค่ะสำหรับเต๋าตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเพลงช้าชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รัก
ค่ะ
ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี ก็ออกมาแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ่ายละครเรื่องคู่ปรับสลับร่างอยู่ทางช่องสามเนี่ยใช่ครับผมแล้วก็ถ่ายหนังเรื่องประโยคสัญญารักครับผมเล่นกับพี่หมิวลลิตาด้วย
โอ้ ก็ติดตามได้แล้วก็ส่วนคชาค่ะ
คชาตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ ชื่อเพลงว่าบ่ายสองดาวน์โหลดได้แล้วเหมือนกันครับ แล้วก็ขอฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราที่กำลังจะมาถึงด้วยครับ
อ่าบอกเลยแฟนคลับมาเชียร์เต็มที่วันไหนคะ
อ่าชื่อคอนเสิร์ตก่อนนะครับชื่อว่าคชาเต๋า
ค่ะ
The Final Mission ครับผม
คชาเต๋าคชาเต๋า
คชาเต๋า
คชาเต๋า
โอเคค่ะ
วันที่ เจ็ด ครับผมเดือน เจ็ด ครับ ก็เริ่มจองบัตรกันได้ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ครับผม
อ๋อ
อุ้ยนี่พูดเล่นๆพูดเล่นๆเป็นเรื่องจริงเหรอนี่
ค่ะ
แปด
ค่ะ
ก็อยู่ใน
นั่นน่ะสิ
บัตรก็สามพัน สองพันห้า สองพัน
อะไรเนี่ย
พันห้า
ครั้งครั้งสุดท้ายเอสครั้งสุดท้าย
นี่ค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับที่มาดูวันนี้เนี่ยก็ต้องตามไปดูทั้งคู่เล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สองด้วยแหมแต่ว่าหนุ่มๆมาทั้งทีนะทั้งสองคนแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้มาลองสดๆโชว์แฟนคลับเลยไม่ได้เนาะอยากฟังเสียง sample นิดนึงละกันเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะของคชาก่อน
เอาเลยนะครับ
ค่ะ
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองตอนเย็นต้องลงเอาอีกแล้ว
คราวที่แล้วเต่าเขาขัดกันไง
เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ
โอ้โห และอย่างที่บอกนะหาโหลดได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะมาถึงอีกหนุ่ม น้องเต๋าของเรา
ครับผมเอาไป cover ลงโซเชียลได้นะครับ
ไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
เพลงนะครับอย่าทำให้รักครับผมก็
ค่ะ
โอเคลอง อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รัก ฉั
ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉัน กำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิด ได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยังอยากเจอ ทำไมรักกัน จะไม่กลัวคนไม่รัก
สุดยอดมากๆเลยนะคะยังไงก็ต้องขอฝากผลงานนะคะของหนุ่มๆทั้ง ห้า คนในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ยังไงถ้ารักใครชอบใครก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจไปแชร์คลิปวิดีโอแล้วก็ไปโหลดเพลงฟังเพลงกันเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไอดอลน้องพัตเตอร์ น้องอาร์มและพี่โค
มันมีหนังสือ
ขอบคุณค่ะ
น้องเพื่อนสนิทนะคะจากบ้าน เอ เอฟ พี่คชาและพี่เต๋าค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ
อ่ะเข้าจูนครับ ห้า สี่ สาม สอง
และก่อนจากกันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสุดชิคนะคะจาก Issue Dinarau Something Boudoir Tom Dick and Harry และ My August ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่
เช้าวันอาทิตย์
ไป อ่ะเข้ามาอีกทีครับห้า ขอบมือขอบคุณแล้วเข้าไมค์นะครับห้าสี่สามสอง
แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่
ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา
ทาง เอ ที วี สี่ช่องสาม
กับรายการ
Strawberry Cheesecake
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีใหม่อีกทีนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้
เจ็บวันนี้เจ็บจริง เจ็บจริงค่ะ
อ่ะ
สวัสดีพร้อมกันนะคะ
พร้อมกันนะคะ
สวัสดีก่อนแล้วค่อยยกมือไหว้
โอเคค่ะ มา
เทปมา
เข้ามินเปล่า เข้ามินนะ
ค่ะ
ห้า สี่สามสอง
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว ไอเบลโดนทำโทษตอนแช่เท้าป่ะ เดี๋ยว insert เบลถอดรองเท้าแล้วแช่เท้า
น้ำไม่เย็น
เฮ้ยเฮ้ยมือถือกระเป๋าของใครกระเป๋า